สวัสดีครับผมชัยจากชัย Channel นะครับ ก่อนชมคลิปก็ รบกวน กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ ครับผมคลิปนี้ก็ นำเสนอตัวโปรแกรม control อุปกรณ์ DMX นะครับ พวกไฟเวที ต่างๆนะครับ อุปกรณ์เวทีนะครับ หรืออุปกรณ์โชว์นะครับ ที่สามารถ พ่วงสัญญาณควบคุมผ่านระบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า ระบบที่ชื่อว่า DMX นะครับ ระบบ DMX นะครับก็เป็นระบบ สัญญาณนะครับ ที่สามารถควบคุมได้ในระยะไกลๆนะครับ ทำให้ มีความง่ายนะครับในการส่งสัญญาณไปเปิดปิดระบบนะครับ แล้วก็ควบคุมมัน โดยใช้สายสัญญาณไม่กี่เส้นนะครับ DMX พัฒนาแล้วก็ต่อยอดนะครับ ไปควบคุมอุปกรณ์ ในการโชว์นะครับ โดยหลักๆนะครับ นี้ผมก็นำเสนอตัว ที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักนะครับ ก็ เป็น ตระกูลแรกๆนะครับของ DMX ที่เป็น โปรแกรม control นะครับ COMPUTER CONTROL LIGHTTING นะครับ เข้ามาในเมืองไทยก็คือ Sunlite นะครับ นี่ก็เปรียบเทียบตัว Sunlite Suite สองนะครับตัวฝั่งขวามือสีดำๆเข้มๆเนี่ยเป็นของ สูตรสามนะครับ Sunlite สามนะครับ ผมก็จะเปิดเป็น demo show ฟังก์ชันเหมือนกันเนาะจะ เป็นตัว ที่ เอามาเทียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ ให้ อธิบาย โครงสร้างของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับ จะต่อกับอุปกรณ์นะครับที่เป็น กล่องบล็อก หรือจะพูดถึงก็เป็นตัว dongle นะครับสำหรับแปลงสัญญาณจาก ยู เอส บี ไป to DMX นะครับ ก็คือแปลงจากสัญญาณ ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์หรือ LAN หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับกับคอมพิวเตอร์นะครับ แปลงไว้เป็นระบบสัญญาณในระบบ DMX ห้าหนึ่งสอง นะครับ แล้วแต่ว่าจะมีกี่ Channel นะครับ กี่ Universe ถ้าจะเป็น ในเรื่องของ DMX เนี่ยจะใช้คำว่า Universe นะครับ Universe หนึ่งก็มี ห้าร้อยสิบสอง ช่องนะครับ นะครับหนึ่ง Universe ก็คือตัวนี้นะครับ ช่อง Universe ครับ อ่าทีนี้ความแตกต่างและหน้าตามันนะครับ ก็ ถ้าดูโครงสร้างโปรแกรมนะครับก็จะมีคำคล้ายๆกันนะครับเหตุผล เพราะว่ามันเป็น บริษัทเดียวกันนะครับ Sunlite เวอร์ชันสอง กับ สาม นั่นเอง มาดูตัวพัฒนาของตัวสูตรสองนะครับ ก็จะเป็น Page นะครับ Master แล้วก็ DMX Level เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเพจนะตรงนี้นะครับ อันนี้ Master อยู่นี่นะครับ ก็จะพัฒนาแยกเป็น Pad นะครับ Pad ก็คือ ตัวที่เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มก็จะอยู่ที่ ตัวเพจนะครับ ก็เป็นตัวควบคุม ที่ใช้ในเรื่องของการกดปุ่มในการกดซีนนะครับ นะนั่นก็ ของสูตรสามก็มีเหมือนกันนะครับ ไล่ไปนะครับ ก็เป็น Control นะเมนูเพจแล้วก็ Button นะครับ Button ก็เป็นหน้าของปุ่ม Control นะครับ อันนี้ก็เป็น Control Page Button แล้วก็เพิ่มมาอีก สองเมนูนะครับ ก็คือ View นะครับ ก็คือแยก View มาเป็น ได้มาอีกหลายหลาย viewer นะครับ สามารถมองได้หลายรูปแบบ แล้วก็มีภาษานะครับ แล้วก็ มีตัว บ่งบอกตัวฟังก์ชันเข้ามานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ที่มาเด่นๆก็มีเรื่องของ language นะครับ ภาษา ซึ่งตรงจริงสูตรสองก็อยู่ตรงนี้นะครับ เมื่ออยู่ตรงนี้มันก็มาเหมือนมีเหมือนกันครับ แต่ว่า แยกจุด ทำให้เรางงหน้าตานะครับ ต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขั้นตอนแรกในการ ใช้งานนะครับ เราก็ ต้องรู้จักตัว อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ที่เราจะเลือกใช้นะครับว่า จริงๆแล้วไอ้สูตรทั้ง Sunlite ทู กับ Sunlite สามเนี่ยสองและสามเนี่ย มันไปต่อกับอุปกรณ์อะไรนะครับ อ่า Remaster Moving อันนี้นะครับก็คืออุปกรณ์นะ ตอนนี้จะเปิดมาปุ๊บก็จะเป็น demo นะครับ เป็นตัวอย่าง demo ตัวนี้ก็จะเป็น demo เหมือนกันเนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่มี index อยู่ด้านล่างนะ อันนี้ index อยู่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนจากข้างล่างมาเป็นด้าน เป็น clipboard นะครับ ประมาณนี้นะครับ จริงๆ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวก โชว์โปรแกรม แล้วก็ตัว เมนู command นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนู command นะครับ จะเห็นว่ามันก็มีความเหมือนในความต่างนิดหน่อยนะครับ ถ้าเราเข้าใจ ตั้งแต่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามก็จะคล้ายๆ แต่ว่าก็จะมีความงงเข้ามานะครับ เพราะว่าตำแหน่งมัน สลับสับเปลี่ยนหมุนวนไปนะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงที่เดิมที่เราเคยใช้ ตัวสูตรสามเองนะผมไม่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 ได้ถนัดใช้นะครับ แต่สูตรสองเนี่ยได้ได้ใช้มาอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นการเปิดครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของ อ่ามันมีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ เขาทำไว้แล้วนะเรา เนี่ยเขาทำไว้เป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างตัวอย่างที่ติดมาตอนติดตั้งโปรแกรมนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นการ เขียนนะเขียนตัว scene เขียนสวิตช์แล้วก็เขียน circle นะครับ นี่ก็จะเป็นอ่า circle อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย circle อยู่ตรงนี้นะครับ circle กลับมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับของตัวนี้นะครับหรือ button ก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน ส่วนตัวสวิตช์กับ button เนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับ ส่วนตัวเขียน scene นะครับ scene ตัวนี้จะมาอยู่ตรง อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันสลับกันอยู่นะครับ อ่านี่มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับมาอยู่ในนี้นะครับ สามตัวเรียงก็อยู่ในนี้นะครับ อยู่ในทาง button เหมือนเดิมนะครับอ่า edit ค่าตั้งปุ่มนะครับ แล้วก็ ตั้งพวก time media scene นะครับ trigger อยู่ในนี้หมดนะครับอันนี้ก็ยัง อ่ามีเหมือนกันนะครับ อ่า แต่ตำแหน่งมันจะงงนะครับก็จะมาซ่อนอยู่ เราไม่คุ้นตานะผมไม่ได้คุ้นกับสีดำนะคุ้นกับสีขาวมากกว่านะครับอ่า เพราะว่าตัวสีตัวสูตรสามเนี่ยมัน ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยได้ สนใจมันเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ Sunlite เนี่ยก็คือ ไม่ได้ใช้เลยนะครับเอาไปใช้ของยี่ห้ออื่นแทน ก็ค่ายเดียวกันเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยน โลโก้นะมันครอบไปโลโก้ยี่ห้ออื่นไปนะครับ แต่อุปกรณ์ของ Sunlite เนี่ยจะมีฮาร์ดแวร์ต่อพ่วงเนี่ยน้อยลงนะครับก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจใช้มาแล้วนะครับ ครับต่อไปนะครับก็เป็น ตัวอย่างการเปิด ตัว แอนิเมชันนะครับเดี๋ยวหาแอนิเมชันกัน ตัว ทรี ดี นะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะครับเมนูมัน ซ่อนอยู่นะครับ น่าจะอยู่ในวิวครับ เดี๋ยวนะครับหาก่อน ที่มันซ่อนอยู่นะจำไม่ได้แล้วนะปิดไป อ่าตัวนี้ครับ ของสูตรสามที่ตัวนี้นะครับ เปิดที่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น สาม ดี เวอร์ชันสองนะครับ ขอย่อนิดนึง ปึ๊บนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ Other Window นะครับ ก็เปิดมาก็เป็น สาม ดี นะครับ มาหา Other Window ของตัวนี้ อ่า โอเคครับ ตัวนี้ครับ ปึ๊บ นะครับ อ่า ดูความเหมือนและความต่างเนาะ ชิปนะครับ สังเกตนะครับ มันจะเป็น สาม ดี เฉยๆ อันนี้ สาม ดี ตัวสองนะครับ เป็น Easy View สอง Beta Demo นะครับ ตัวนี้มันก็จะตัวใหม่ ตัวใหม่เนี่ย มันจะขึ้นตัว ฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์ของท่านนะ ให้แจ้งให้ทราบว่า ทรัพยากรที่มันใช้อยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับ อันนี้จะเป็น Eco Mode นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับ อันนี้มันทำงานตาม ปุ่มกดนะ ที่กด scene ไว้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โทนเพจ master นะครับ ปึ๊บ เขาเขียน scene ไปแล้วนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เขาเขียน scene ตัวอย่างไว้นะครับ ก็ลองกดเล่นได้นะครับ สำหรับสูตรสองนะครับ อันนี้สูตรสอง ติดตั้งเสร็จปุ๊บก็จะมีตัว demo มาให้เล่นนะครับ สูตรสามก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดให้ดู ไปที่ master ครับ กด scene สามครับ กันนะ บางทีมันซับซ้อนกันนะ ที่ผมเปิดอยู่สองโปรแกรมนะครับ มาแล้ว อันนี้ของ ของตัวสาม สูตรสามก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าท่านลงโปรแกรมก็ท่านก็จะได้ตัวนี้ไปไปลองศึกษาดูนะครับ ดูสูตรสองกับสามนะครับ ตัวอย่าง นะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูนะครับ จะมีคนรู้จัก Sunlite นะครับ แต่จะไม่มีคนรู้จักตัว Easy Standalone นะครับ Easy Standalone ทู นะครับ อ่า Easy Standalone ทู Pro นะครับ จริงๆแล้วตัวนั้นเป็น คนเขียนโปรแกรมหลักนะครับ แล้วก็ขายฮาร์ดแวร์หลักนะครับ ให้กับ Sunlite นะครับ แล้วก็เป็นพันธมิตรกันนะครับพวกนี้ ก็ใช้ในข่ายเดียวกันนะครับ ตอนนี้ตัวฮาร์ดแวร์เก่าของ Sunlite นะครับ ก็ถูกขายโดย Necro ไปหมดแล้วนะครับ Sunlite เองก็เอา ฮาร์ดแวร์ชุด kit ของ Necro มาดัดแปลงนะครับ ขายเป็นของตัวเองนะประมาณนั้นนะครับ ลองลองไปเข้าไป search ดูใน hardware shopping mall ของเขาดูนะมันตัวละสองเวนะ ในเมืองไทยก็มีการเอา Easy Standalone นะครับของของของ Sunlite เก่านะครับมา มาแปะโลโก้แล้วก็ ขายกล่องนะของตัวเองครับ ก็เป็น โอ อี เอ็ม นะครับ ขายให้แต่ละเจ้าไปนะครับ สำหรับ ชาว LIGHTTING Control นะครับที่ ที่ทำงาน LIGHTTING Control ก็จะจะทราบดีนะครับ อ่า เห็นความเหมือนและความต่างนะครับตอนนี้ผมกด Scene นะ Scene นะกด Scene ไฟล์ Light อืมนะครับ จะสังเกตนะครับ ชุดภาพของ ตัวสองนะ จะเป็นขาวดำนะ หมายถึงตัว ตัวตัวไอตัว สาม ดี plugin นะ ที่อัดเข้ามาในสระไอฉากเนี่ยนะ ก็ texture เนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้สวยเหมือนกับ ตัวใหม่นะ ตัวใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเนียนกว่านะครับ สังเกตภาพเนียนนะ เนี่ย เป็น สาม ดี ตัวใหม่นะครับ เนียนกริบครับ ภาพเนียนกริบ นี่ก็จะเป็น ถ้าเป็น ทรี ดี ก็จะเป็นตระกูล Object นะครับ ก็คือ ไม่มี texture นะ texture อาจจะมาใส่ทีหลัง นะครับ แต่ตัวนี้มี texture นะจากตัวอย่างนะ สังเกตจากตัวอย่างนะครับ มี texture สีนี่ชัดเจนนะ สีนี่ สวยกันเยอะนะฮะ ค่อนข้างจะคล้ายๆกับเกมแล้วนะฮะ แต่ตัวนี้มันเป็นกึ่งกึ่งแข็งๆนะ อ่านะฮะ อ่า ความต่างนะครับ ดูจากการใช้งานเลยนะ เทียบกัน อ่าอันนี้คือ สาม ดี นะครับ นี่ไปดู ตัวถัดไปนะครับ ตัวนึงที่ต้องดูเลยนะครับก็คือ ผมหาก่อนนะครับ มาสเตอร์ครับ อ่า นะครับขอหาก่อนตัว ตัวที่เป็นตัว ฮาร์ดแวร์นะครับ น่าจะอยู่แถวๆเดิมนะครับ อืมมา ตัวนี้ครับ ตัวที่บอกว่า ตัวที่ต่อคอมนั้นคือตัวไหนนะครับนี่หลายท่านถามมาบ่อยมากเลยนะครับ ต่อยังไงอุปกรณ์บอร์ดเป็นยังไงจริงๆมันไม่ใช่บอร์ดนะมันคือตัวนี้ครับ อันนี้ตัวตัวที่หนึ่งนะตัวที่หนึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่บอร์ดนะครับอ่า นี่คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือการเขียนนะครับ นะครับมันก็จะมีว่า ตัวนี้ใช้ได้สามรุ่นนะฮะ ยู เอส บี สูตร เอฟ ซี เนี่ยใช้ได้กับ stick ก็ตัวนี้นะครับอ่าก็ได้ครับ ถ้าคุณจะแก้จากตัวนี้นะครับ เอาพุทหนึ่งสองสามมีให้เลือกนะนี่ เอาพุทเบอร์หนึ่งเอาพุทเบอร์สองมา นี่ก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับ ดิดนะครับ เปลี่ยนปุ๊บนะครับ คือ พูดง่ายคือเลือกอุปกรณ์นะครับเลือกฮาร์ดแวร์ เลือกฮาร์ดแวร์ที่เราจะเอามาต่อนะมีหลายโมเดลนะหลายรุ่นนะ นี่ครับมันมีอยู่สามตัวนะครับต่อได้นี่คือตัวนี้นะครับ เนี่ย หน้าตาเป็นสามตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สูตร เอฟ ซี นะครับเราก็ลองไปดูนะว่าสูตร เอฟ ซี คืออะไร ติ๊ก เค หนึ่ง นะครับ กับตัวนี้นะครับ ต่อกับสามตัวนี้นะครับแล้วก็เอา output มันไปใช้งานนะครับ ยกตัวอย่าง นะครับ นี่ เราก็สามารถที่จะเขียนเรียบร้อยแล้วเราก็ write เลือก write ลงเลยเราก็กด write ลงไปปึ้งนะครับ write ลงไปปึ้งแล้วเราก็เลือกก่อนครับว่าเราจะกดปุ่มไหนเอาอะไรวางลงไปนะครับ ไปนะครับก็มาดูนี่ครับเหมือนกัน stand alone นะครับ สูตรสามนะครับสูตรสาม สูตรสามก็สอง เอฟ ซี นะครับ new เหมือนเดิมนะ สาม ดี เหมือนกันนะครับ ใช้ได้กับ ค่อนข้างจะเป็นตัวตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวเป็นตัวใหญ่ ถ้าเป็นตัวกล่องแบบนี้ก็เป็นตัวท็อปแหละ สูตรนี้ส่วนใหญ่จะเขียนโชว์นะครับ เขียนเป็นโชว์เป็น sequence แหละครับ sequence ยาวๆนะครับเปลี่ยนสีได้หลายๆอย่างในโปรแกรมอะไรเงี้ย ก็จะจะอยู่ในเรื่องของตัว ค่อนข้างแพงละ ตัวใกล้ๆ top ของแต่ละโมเดลนะอ่า เอาพูดง่ายๆประมาณนี้นะครับส่วนพวก Easy อะไรพวกนี้ก็จะต้องมี Sunlite Easy เหมือนกันนะครับก็จะต้องเป็นอีกตัวหนึ่งนะ นี่จะเขียนเป็น เนี่ยเป็นโชว์เนี่ยโชว์ ผมบอกขึ้นมาให้ดูเนี่ยโชว์เนี้ย โชว์ยาวๆนะ ลากไปยาวๆ สองนาทีอะไรเงี้ย ครับ ปึ๊บ ลองวิวนะ ปึ๊บผมเปิดโชว์ให้ดู เปิดครั้งแรก น็อกจะน็อกเอง นะครับก็ การเขียนโชว์นะครับก็จะเขียนเป็นไทม์ไลน์นะครับเนี่ยไทม์ไลน์เงี้ย ก็ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เขาจะเขียนแถบเขียนอะไรนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โชว์หนึ่ง โชว์หนึ่งไม่น่ามีอะไรนะครับนะ ก็ โชว์มันก็จะมาเก็บอยู่ใน ตัว document นะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ไหนนะครับ อ่านี่ก็เป็นโชว์ที่สอง ลองกดดูนะ ตัวโชว์สามารถใส่ audio กับวิดีโอลงไปได้นะครับเนี่ย ก็เขียนเขียนเป็นโชว์ไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะอันนี้มันกดค้างกว่าไอตัว แพดดูนะครับ ต้นอยู่ วิวนะครับเข้าที่วิว นี่เพจ figure นะครับ ตอนนี้เราต้องดู นี่ นี่คือตำแหน่งนะที่เขาวางนะครับนี่ผมหมุนไปแล้วกันเนี่ยจะได้ เขาวางนี่นะครับ เทียบกับ ทรี ดี นะฮะอ่านี่กับ ทู ดี นะครับ ก็เทียบกันอย่างนี้ฮะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับตอนนี้ก็จะวางตำแหน่ง Circle ไม่ได้ทำอะไรนะครับปิดแล้วกัน DMX Console นะครับ เราสามารถเขียน จากคอนโซลเนี่ยเอาไปไหนละเอามา คอนโซลนี้ปึ๊บ คอนโซลเนี่ยไปคุมได้นะเขียนแบบเอาซีนทั้งหมดมายัดไปในในปุ่ม แล้วกดเอาเงี้ยครับ มันบอร์ดนะครับ จะเป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ กดได้นะ ตอนนี้มันว่างอยู่นะครับถ้าถ้าใส่ไปแล้วจะมีตัวหนังสือนะ ต่อไป เจออะไรพวกนี้แล้วก็ เดี๋ยวพยายามไล่เปิดดูทีละนิดนะครับ Console Editor ก็คือตัว สร้างนะครับดีไซน์ไอตัวหน้าคอนโซลเมื่อกี้นะครับแต่เราสร้างเองได้นะครับ สามารถสร้างรูปแบบของปุ่มกดที่เราอยากจะสร้างได้นะ ตัวอย่างครับเนี่ย on off แล้วเนี่ยเลือกครับนะ เขียนเสร็จแล้วก็ จะได้หน้าตา control นะ เป็นของตัวเองนะประมาณนั้นนะ อ่า ออกไป ครับ คือมันสามารถทำ ทำได้ค่อนข้างจะค่อนข้างจะเก่งเพราะตอนนี้คือสูตรก็คือตัวใหญ่สุดของตัวตระกูล LIGHTTING Control แล้วนะครับเท่ากับตัว บอร์ด LIGHTTING Control ตัวใหญ่นะครับที่สามารถทำได้ตัวนี้ก็ทำได้นะครับเพียงแต่มันไม่มีปุ่มกดให้ท่าน นะครับท่านต้องหาปุ่มกดนอกมาต่อเอง ปุ่มกดนอกที่มันจะไปลิงก์ได้ก็เป็นพวก MIDI Pad ครับ MIDI Control นะครับกด กดแล้วก็ลิงก์เข้ามาแล้วก็ ยิงออกไปที่ประมาณนั้นนะครับอ่า ก็เป็นลักษณะนั้นหรือใช้เป็นพวกปุ่มกดนอกเอามาเสียบนะครับ ต่อ driver ลิงก์กันให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ทำความรู้จักนะครับ fixture นะครับเดี๋ยวผมเปิด fixture ดูนี่อยู่นี่นะ ขยาย นี่ fixture ของ ตัวที่สามนะ นะครับก็ เจอ เนี่ยแยกกันอยู่นะ จึ๊บ จะไม่ได้ขึ้นตัวเต็มเหมือนเมื่อกี้นะ ฟีเจอร์ของ พาก็คือตัวนี้ นี่นะ นี่ตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ อ๋อ นี่ก็เป็นเลือกเหมือนกับ ที่เราอันนี้ master ก็เป็นโดเมนนะฮะ อ่าเนี่ยก็จะเป็นแบบเมื่อกี้นะ มันก็จะแบบ เขาเข้างงๆนะเพราะผมไม่ได้ใช้ Sunlite Suite สามเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนะ ไม่ได้ใช้สองตัวนี้นานแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เอามา เอามา เอามาเล่าให้กันฟังนะครับเผื่อ ท่านไหนที่ เคยใช้นะครับแล้วใช้ชำนาญก็ว่ากันไปนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคขอบคุณครับ ที่ติดตามชมคลิป สวัสดีครับผมชายจาก Channel